ตัวเลขหนี้ครัวเรือนอยู่ในระดับสูง ประชาชนออมเงินในระดับต่ำ และไม่วางแผนการเงินเพื่อการเกษียณอายุ ในขณะที่ประเทศกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ประโยคนี้ฟังแล้วน่าหดหู่ค่ะ สำหรับประเทศไทยในอนาคตที่กำลังจะเดินตามประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันมนุษย์เงินเดือนไทยเกษียณปีละกว่า 400,000 คน ส่วนหนึ่งก้าวสู่วัยเกษียณไร้ทิศทางการออมและการลงทุนให้เงินงอกเงย หลังเกษียณต้องใช้เงิน 24,000 บาทต่อเดือน ถ้าเริ่มออมเมื่ออายุยังน้อยวัย 30 ปี ก็ต้องให้ได้ 25,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นเทคนิคเพื่อชีวิตที่มีความสุขหลังเกษียณ เน้นลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำ และไม่มองข้ามเรื่องการดูแลสุขภาพค่ะ
Aging Society มันน่ากลัวตรงที่ว่าค่าครองชีพทุกอย่างตอนเราเกษียณแล้วนะฮะชีวิตหลังเกษียณเราเนี่ยเราจะใช้เงินค่อนข้างเยอะปกติเลยนะครับอย่าคิดว่าเราจะสามารถลดเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรได้นะฮะมันอาจจะเปลี่ยนได้ลดได้แต่คิดว่าไม่ได้มากเดือนเดือนหนึ่งหลังเกษียณเนี่ยเราคิดว่า เพื่อให้ความสบายนะครับก็คิดว่าทุกคนควรจะมีเงินใช้ตอนเกษียณแล้วอยู่ที่ประมาณ 25,000 นะฮะถ้าใครต้องการไลฟ์สไตล์ที่ดีหน่อยอาจจะต้องไปถึง 50,000 บาทต่อเดือนเลยด้วยซ้ำวันนี้เนี่ย rate สุดที่เรายอมให้ท่านไม่ออมได้ก็คือ 30 นะครับอายุ 30 ต้องออมอย่างน้อย 25,000 บาทต่อเดือนแล้วนะครับ ถ้าอายุ 35 นะครับจะต้องออมถึงเดือนละ 30,000 บาทนะครับและถ้าอายุ 40 ล่ะ ก็ต้องออมไปถึง 35,000 บาทนะครับก็คือต้องเพิ่มตามลำดับ
ฝ่ายวางแผนและให้คำปรึกษาลูกค้าบุคคลธนาคารกสิกรไทย ได้ประมาณการค่าใช้จ่ายเพื่อการดำรงชีวิตของผู้ที่กำลังก้าวสู่วัยเกษียณ โดยหากผู้เกษียณใช้ชีวิตแบบเกษียณสุขใจ คือชีวิตหลังเกษียณแบบพอเพียง พออยู่ พอกิน จะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายประมาณ 294,400 บาทต่อปี หรือคิดเป็น 24,533 บาทต่อเดือนหรือหากอยากมีชีวิตหลังเกษียณแบบเกษียณสุขเกษม คือใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์พูนสุข จะต้องเตรียมเงินสำหรับค่าใช้จ่ายประมาณ 625,300 บาทต่อปี หรือคิดเป็น 52,108 บาทต่อเดือนค่ะ
เงินที่ออมทั้งหมดเนี่ยก็ให้เอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับหรือว่าจะไปซื้อการลงทุนลักษณะของประกันนะครับก็ได้นะครับที่เป็นประกันในลักษณะของการเซฟวิ่งนะครับอันนั้นก็จะช่วยทำให้เงินต้นของเราเนี่ยมันอยู่แน่นอน คือบางคนอาจจะมีความเสี่ยงกล้าเสี่ยงในการลงทุนเรื่องหุ้นแต่จริงๆก็ไม่อยากให้ทุ่มเรื่องหุ้น 100% นะเพราะว่าอันนี้เป็นเงินหลังเกษียณนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องระวัง
ค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตหลังเกษียณจะมี 5 ส่วนด้วยกัน โดยมีสัดส่วนดังนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดำรงชีพ ทั้งเป็นค่าอาหารของใช้ในบ้านและเครื่องแต่งกาย คิดประมาณ 27-29% ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ซ่อมแซมและตกแต่งบ้าน ประมาณ 20-22% ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถ อาทิประกันรถยนต์ น้ำมัน ค่าทางด่วน ค่าซ่อมรถ ประมาณ 20-23% ค่าใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ อาทิประกันสุขภาพ อาหารเสริม ค่ารักษาพยาบาล ประมาณ 11-13% และค่าใช้จ่ายเพื่อนันทนาการ อย่างเช่นการท่องเที่ยว ทานอาหารนอกบ้าน และเล่นกีฬา ประมาณ 17-18% ค่ะ สำหรับเทคนิคการลงทุนของคนวัยหลังเกษียณ ควรเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ ไม่ควรเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง รวมทั้งให้ความสำคัญเรื่องประกันชีวิต และสุขภาพที่ต้องประกันตั้งแต่ยังมีสุขภาพดีอยู่ เพื่อไม่ให้กระทบกับเงินออมยามเกษียณ อีกทั้งควรลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและยืนยาวค่ะ